Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ สี่ แนวทางการเปิดกาชาในยุคที่ Honkai Star Rail นั้น Powercreep โคตรเร็วนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยคงเคยเจอปัญหาคล้ายๆกันนี้ โดยเฉพาะเกม Star Rail ยุคปัจจุบันนี้เนี่ยปั้นทีมที่ชอบลงตัวและใช้เวลาใช้ตังค์ไปพอสมควร แต่พอมีดาวใหม่ patch ใหม่ ตัวละครใหม่เข้ามาหรือเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งทีมที่เคยเก่งเนี่ยกลับเริ่มเล่นยากเคลียร์ด่านไม่ไหวเหมือนเดิมนะใช่แล้วนะอาคารอนเดี๋ยวนี้เนี่ย <laughs> ulti ปาดมอนไม่ค่อยตายแล้วนะนี่แหละที่เขาเรียกกันว่า Powercreep มันคือสิ่งที่เกมกาชาทุกเกมต้องเผชิญ คือจริงนอกจาก Star Rail เนี่ย Genshin ก็เจอนะหรือแม้แต่เกมใดๆก็ตามนะเอ่ยชื่อมาก็ได้ แต่ว่า Star Rail เนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนนะแล้วก็เป็นเกมที่คนเล่นเยอะด้วยเราก็เลยหยิบมาพูดถึง ก็แน่นอนแหละค่ายเกมก็ต้องการหาวิธีดึงให้ผู้เล่นอยากเปิดตัวใหม่อยู่เรื่อยๆ คือคนที่เปิดตัวใหม่ตลอดนะก็จะเจอปัญหานี้ได้ได้น้อยกว่านะแต่สุดท้ายปัญหาที่ทุกคนเจอร่วมกันก็คือตัวเก่ามันไม่ค่อยจะเล่นได้แล้วล่ะทีเนี้ยเราจะวางแผนในการเปิดกาชายังไง ไม่ให้เจ็บตัวมากเกินไป ก็คือประเด็นของคลิปนี้นะเพราะส่วนตัว lakoi เองเนี่ยเป็นคนที่วางแผนทุกเกมที่เล่นเนี่ยตลอดเลยนะเพราะเราเป็นสายเติมน้อยเกือบฟรีนะ <laughs> เราจะเติมหลักๆก็คือไอตั๋วรายเดือนแล้วก็ Battle Pass บ้างเนอะซึ่งหลังๆเนี่ย Star Rail พอเราเติม Battle Pass ช่วงแรกๆมาจนทรัพยากรเยอะแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้เติมมาสักพักแล้วนะ วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาคุยถึงหลักการที่เราใช้ในการวางแผนเปิดกาชาเพื่อลดผลกระทบจากการโดน Powercreep และให้เงินที่เราจ่ายไปนั้นคุ้มค่าที่สุดนั่นเองนะโดยจะเน้นที่เกม Star Rail เป็นหลักอย่างที่บอกไปคือเทคนิคที่ว่าไปเนี่ยมันเอาไปใช้กับเกมไหนก็ได้นะอย่างเช่น Genshin Impact เป็นต้น เราก็เลยรวมมาให้เป็น สี่ ข้อด้วยกันนะที่จะสามารถช่วยคุณอยู่รอดผ่านคอนเทนต์ได้แบบใช้เงินน้อยที่สุดนั่นเองนะและแน่นอนนี่เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวเป็นหลักการที่เราใช้ส่วนตัวเท่านั้นนะใครเห็นต่างจากนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาหรือเสริมกันมาได้นั่นเองโอเคก่อนจะไปดูกันเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้แล้วฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะแล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับเติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoverse ทั้ง สาม เกมอย่าง Genshin Impact Honkai Star Rail และ zenlesszonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม LINE แอด Richman Shop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อเติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop No one เรื่องเติมเกม Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังรวมผมด้วย พร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ สิบ ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ด้วยนะ ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมเศรษฐกิจ พบกันที่บูธ Richman Shop นะครับ ก่อนจะเริ่มสี่รายการของเราเนี่ยพูดถึงคำว่า Powercreep เพิ่มนิดนึงแล้วกันนะของทั้งสองเกมนะ อย่าง Star Rail เนี่ยที่เป็นเกมหลักที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนมากคือตัวละครยุคใหม่เนี่ยความสามารถตัวคูณ damage เหนือกว่า gen เก่าอย่างเห็นได้ชัด และไม่เพียงแค่ตัวละครนะมอนในเกมกับคอนเทนต์ end game เนี่ยมีการเพิ่มเลือดเพิ่มความถึกเพิ่ม mechanic เฉพาะทางขึ้นมาตลอดเวลานะและ Star Rail เนี่ยไม่เหมือน Genshin ตรงที่ว่ามันเป็น turn based Genshin เนี่ยต่อให้ตัวละครเราอาจจะไม่พร้อมมากแต่ด้วย skill play ถ้าเราบอกโอ้ยฝึกเล่นอย่างเข้มข้น สามารถล็อกหลบมอนได้ สามารถมีการเรียง combo อะไรต่างๆที่มัน real time อ่ะมันก็จะมันชดเชยความที่ตัวละครเราอ่ะไม่ได้ปั้น full option ได้แต่ Star Rail เนี่ยมันมักจะมันก็มีแหละในในแง่ของฝีมือนิดหน่อยในการเรียงลำดับต่างๆแต่ว่ามันก็จะน้อยกว่า Genshin อยู่ประมาณนึงเลยนะฮะเช่นถ้าเราใช้ตัว damage gen เก่าเนี่ยตียังไงมอนก็ไม่ตายนะต่อให้เราเรียงลำดับดีแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ตายหรือตัวฮิลโตโร่เก่าๆเนี่ยบางตัวก็เริ่มรับ damage ไม่ไหวแล้วนะแต่ปัญหานี้แก้ได้นะคุณเปิดตัว gen ใหม่เช่นไฮยาซีน <laughs> ไฮยาซีนนี่คือแบบโอ้โหสบายใจจัดช่วงนี้มีใช้เล่นกับ summon แถม heal ตลอดเวลาด้วยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของ Powercreep นะฮะซึ่งถามว่าทางค่ายเกมผิดไหมก็ไม่ผิดนะเพราะว่าเอาจริงถ้าเกิดทุกคนไม่เปิดตัวละครใหม่เลยอ่ะเกมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเออมีบางอย่างที่ทำให้กระตุ้นให้ผู้เล่นเนี่ยต้องเปิดตัวใหม่ก็คือคอนเทนต์ที่อวยตัวใหม่ๆหรือต้องทำให้ตัวใหม่เก่งกว่าตัวเก่านั่นเองถ้ามันไปได้ทีละนิดทีละนิดอ่ะก็จะไม่มีปัญหาหรอกแต่แค่ว่า Star Rail เนี่ยมันดูเร็วไปหน่อยแค่นั้นเองนะพอมาเร็วไปปุ๊บผู้เล่นก็เริ่มบ่นว่าเฮ้ยมันอยากจะน่าเงินไปไหมเกมมันจะพังหรือเปล่าเงี้ยก็จะเริ่มมีแบบข้อคอรหาขึ้นมาแต่เอาความจริงมาบอกก็คือจริงๆแล้วเนี่ยยอดขายยอดเติมของ Star Rail เนี่ยยังคงดีมากอยู่นะก็เลยคิดว่า HoYoverse ก็น่าจะทำแบบนี้ต่อไป <laughs> ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยก็อ่ะข้อศูนย์นะก็คือเรื่องของการบริหารความคาดหวังนั่นเองนะส่วนตัวผมคิดว่าคนที่จะมีปัญหากับเรื่องนี้มากที่สุดคือคนที่มุ่งหวังจะเคลียร์คอนเทนต์ end game ให้ได้ก็คือถ้าเป็น Genshin ก็เป็น Abyss อย่างเงี้ยถ้าเป็น Star Rail ก็จะมีสามอย่างนะมีอย่าง Pure Fiction มี เอ็ม โอ ซี แล้วก็มีไอ้ Apocalyptic Shadow ใช่ไหมและล่าสุดก็มีคอนเทนต์ end game แบบ end จริงๆอีกอันนึงที่ที่เป็นบอสไลกัสอะซึ่งอันนั้นอะโอ้โหไม่ต้องยุ่งกับมันดีกว่านะถ้าเราไม่ใช่สายเติมเยอะนะถ้าเราเนี่ยบริหารความคาดหวังว่าคอนเทนต์ end game พวกเนี้ยเราไม่ต้องเคลียร์ดาวเต็มก็ได้เราไม่ต้องเคลียร์แบบสิบสองดาวก็ได้เราลดมาเหลือเก้าดาวแปดดาวแล้วก็ได้เพชรต่างกันนิดหน่อยอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้ซีเรียสกับอันเนี้ยนะหรือเราไม่ต้องเคลียร์แบบ cycle เต็ม max ก็ได้เราลดลงมาหน่อยยื้อไว้ให้ตัวเราไม่ตายก็พอจริงๆก็คือสุดท้ายก็คือดาวไม่เต็มนั่นแหละก็ได้ไหมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราลดความคาดหวังลงมาเนี่ยจริงเบื้องต้นแค่นี้เนี่ยก็น่าจะรู้สึกดีขึ้นแล้วนะฮะทีนี้ถ้าใครที่บอกว่าเฮ้ยแต่ฉันก็อยากดาวเต็มอ่ะผมก็อยากดาวเต็มอ่ะพี่ซึ่งซึ่งเราเองก็เป็นแนวแล้วนะเราก็แบบชอบที่จะเห็นเห็นดาวเต็มใน ไอ ดี ของเราอะนะทำไงดีอ่ะมาพบกับสี่ข้อหลักกันดีกว่าอ่ะเข้าคอนเทนต์หลักแล้ว แนวทางการเปิดกาชาตัวละครในยุคที่ Powercreep เร็วแบบนี้มีอะไรบ้างซึ่งบอกเลยว่าเอาไปใช้ได้ทั้งสองเกมเลยนะข้อที่หนึ่งนะให้ตั้งเป้าตัวหลักก่อนซึ่งตัวหลักเนี่ยคือแบบตัวที่เราอวยและอยากได้จริงๆนะเหตุผลข้อนี้เนี่ยง่ายๆก็คืออย่าเปิดทุกตู้นะอ่าถ้าใครติดตามคลิปเปิดกาชา lakoi นะก็จะเห็นว่า เราเปิดเราเราทำคลิปตามที่เปิดจริงตลอดนะตัวไหนเว้นคือเว้นตัวไหนเปิดคือเปิดนะและอีกอันนึงที่เสริมข้อหนึ่งเนี่ยคือตัวที่อยากได้จริงๆนี้เนี่ย เราคำนึงถึงความอวยอย่างเดียวไม่ได้นะย้ำอีกทีนะ อันนี้วงเล็บนะถ้าเกิดคุณอยากจะเคลียร์คอนเทนต์ด้วยแล้วประหยัดตังค์นะเปิดเฉพาะตัวอวยไม่ได้ต้องเปิดตัวที่ค่ายอวยนะอันนี้เป็นเคล็ดลับข้อหนึ่งเลยนะย้ำอีกทีนะเปิดตัวที่ค่ายอวยนะเพราะตัวนั้นน่ะมันจะเก่งกว่าตัวอื่นคือเราต้องคิดอย่างนี้ทุกตัวละครเก่งไม่เท่ากันตัวที่ออกหลังไม่ได้เก่งกว่าตัวที่ออกก่อนเสมอไปบางตัวเนี่ยออกมาก่อนแต่ว่าถ้าค่ายอวยมากๆอ่ะมันจะเก่งกว่าตัวที่ออกมาทีหลังไปอีกสักสองสามตัวอีกสักช่วงนึงเลยนะยกตัวอย่างนะเช่นถ้าถ้าเป็น Star Rail เนี่ย ตัวที่เข้าข่ายนี้มากคือน้องข้าวแคสโซไลซ์นะซึ่งโชคดีผมก็อวยตรงกับที่เกมอวยพอดีเราก็เลยทุ่มเพชรเปิดน้องแคสโซไลซ์ไปที่เก็บมาก่อนหน้านั้นน่ะหลาย patch เลยแล้วเราก็เลยมีทีมครบแบบแบบตั้งใจกึ่งหนึ่งไม่ได้ตั้งใจกึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็เลยผ่านได้เกือบทุกคอนเทนต์แบบค่อนข้างสบายนะ ซึ่งแน่นอนยกเว้นไอ้ Anomaly Arbitration ไอ้บอสอะไรกันอะที่ทำให้สายวานเล่น ซึ่งการที่ผมเนี่ยมีตี้แคสโซไลท์แบบครบตี้อะก็แลกการที่เราก็ไม่ได้เปิดหลายตัวเราก็ไม่ได้เปิดอากริยาเราไม่ไม่ได้มีไมเดย์ไม่ได้มีเซริดราอย่างเงี้ยเป็นต้นนะแต่ว่าโชคดีมั้งพอเราปักน้องข้าวเป็นหลักปุ๊บเราจะรู้แล้วว่าเราจะเปิดตัวไหนคู่บ้างเราก็เลยมีทริปบี้เราก็เลยมีไฮยาซีนอย่างเงี้ยก็ทำให้เราผ่านคอนเทนต์ Star Rail มาได้แบบยาวๆมาจนถึงปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นแนวทางข้อแรกนะคือให้ตั้งเป้าเปิดตัวหลักที่อยากได้จริงๆและตัวหลักตัวเนี้ยแนะนำว่าต้องเป็นตัวที่ทางเกมอวยด้วยนะ อย่างถ้าเป็น Star Rail ใน patch เนี่ยเอาที่ชัดๆนะก็จะไม่น้องข้าวกับไพนอนน่ะ ถ้าเกิดเปิดตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย ก็คือจะอยู่ได้ค่อนข้างยาวเลยนะแล้วก็สามารถตัวที่เข้าขายเนี่ยเราสามารถลงมากกว่าปกติได้ด้วยอันนี้สำหรับคนที่แบบเติมเยอะขึ้นมานิดนึงนะเราสามารถเปิดไปถึง อี สอง ก็ได้อย่างเงี้ยเพราะสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดทางเกมมันอวยตัวไหนมากๆเนี่ยนอกจากตัวนั้นมันจะเก่งกว่าตัวอื่นแล้วเดี๋ยวสักพักตัวนั้นน่ะมันจะมีตัวที่มา support คู่ด้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะคิดง่ายขึ้นว่าเราจะเปิดตัวไหนอีก ถ้าเปิดมาครบทีมเนี่ยหรือเกือบเกือบครบทีมเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าง่ายขึ้นเยอะนะฮะ ทีนี้ไปต่อที่ข้อสองอ่ะข้อแรกเนี่ยคือโอเคเราได้ตัวหลักตัวเป้าแล้วเราได้ตัวที่เรารู้แล้วไอ้เกมมันอวยตัวเนี้ยแล้วถ้าเราอวยด้วยเนี่ยยิ่งดีทีนี้ข้อสองคือให้เลือกเปิดตัวละครตัวอื่นหรืออาวุธ light cone ที่มันมาเสริมกับไอ้ตัวแรกนั่นเองนะอ่าเขาบอกว่าเกมเนี้ยตัวละคร support อ่ะมันจะมีอายุที่ยืนยาวกว่าตัว damage อ่ะถูกไหม ก็จะชอบพูดอย่างนี้กันไม่ว่าจะเป็น Star Rail หรือ Genshin ผมก็ต้องบอกว่ามันจริงส่วนหนึ่งนะถ้าเกิดคุณเลือกเปิด support เฉพาะทางมาที่มันไม่ได้อวยตัวหลักข้อหนึ่งที่คุณเปิดมาตัว support ที่ประโยชน์ต่ำหน่อยก็มีเหมือนกันนะคือตัว support ที่ไม่ค่อยคุ้มอ่ะก็มีนะเช่นเช่นถ้าคุณเปิดน้องข้าวมาอะไรเงี้ยแต่ใน ไอ ดี มีซันเดย์แต่ไม่มีไพนอน น้องข้าวกับซันเดย์ก็เล่นคู่กันไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นการโฟกัสที่ตัวละคร support เนี่ยต้องถือว่าถูกแต่ว่า ถ้าเป็น sup ที่ sup ตัวหลักเราได้ด้วยเนี่ยมันจะยืดหยุ่นสุดๆไปเลยนะอย่างเช่นถ้าคุณปักตัวหลักเป็นน้องข้าวไปแล้วเนี่ยตัวละครที่น่าเปิดตามมามากๆก็คือทริปบี้กับไฮยาซีนั่นเองซึ่ง lakoi ก็โชคดีมากอีกแล้วที่เลือกเปิดสองตู้นี้ <laughs> ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามันเล่นคู่กันได้ดีขนาดไหนแต่ว่า มันเล่นคู่กันได้ดีมากๆเลยนะ และทีนี้ความเจ๋งคือเวลาเราเปิดทริปบี้กับไฮยาซีนตามมาถูกไหมซึ่งเราเลือกมาจากแนวทางข้อสองนี่คือเปิดตัว support ที่มัน sup ตัวหลักเราได้เราสามารถโยกไอ้สองตัวเนี้ยไปเล่นกับทีมอื่นได้ด้วยอย่างเช่นทริปบี้เนี่ยก็มาเล่นกับเดอะเฮอร์ต้าได้ในช่วงแรกๆไฮยาซีเนี่ยเอาไป sup ทีมไหนก็ได้เลยนะเวลาเอาไปลง content อะไรก็ตามหรือเอาไปฟาร์มอย่างอื่นที่มันไม่ต้องเล่นสองทีมอ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเพิ่มความยืดหยุ่นมากๆนะในแง่ของการลงทุนทรัพยากรเนี่ยตัวละคร support ก็มักจะใช้ light cone หรือ relic ที่ไม่ได้ต้องแบบฟาร์มมากเท่าหรือไม่ได้ต้องเปิดประจำตัวเหมือนตัว damage หลักด้วยนะทำให้เราประหยัดเพชรไปได้อีก เพราะถามว่าตัวละครไหนที่เราควรเปิด light cone ประจำตัวให้ถ้าเกิดมีงบคือตัวละครตามข้อหนึ่งนะคืออย่างเช่นน้องข้าวอ่ะประจำตัวโคตรคุ้มเพราะว่าเวลาทีมมัน full มันยิ่ง full มันยิ่งเก่งไพนอนอย่างเงี้ยก็จะคุ้มหน่อย แล้วถ้าเรามีงบเหลือก็ค่อยมาไล่เรียงเปิดประจำตัวให้พวก support นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าตามหลักการข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยถ้าตัว damage มันออกมาติดๆกันหลายๆตัวเนี่ยเราจะเลือกตัวที่เกมอวยมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นแล้วเราเปิดตัวเดียวพอแล้วเราก็ข้ามตัว damage ตัวอื่นถ้าสมมติ support ออกมาห้าตัวอย่างเงี้ย เราก็ดูว่าในห้าตัวเนี้ยตัวไหนเล่นกับไอตัวอวยที่เราเลือกมาในข้อหนึ่งได้บ้างแล้วก็เปิดแค่นั้นพอไม่ต้องเปิดทั้งห้าตัวนะอาจจะเปิดสามในห้าก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราจะได้ทีมที่แบบเต็มมาทีมนึงและไอ้ support ที่เปิดมาเนี่ยมันจะเอาไป sup ทีมอื่นหรือตัวในอนาคตมันก็จะเอาตัว support ตัวเนี้ยไปเล่นคู่ด้วยได้นั่นเองนะฮะ ต่อไปข้อสามนั่นก็คือการรอรีวิวก่อนเปิดคืออันเนี้ยสมมุติเราปักมาแล้วอ่ะเรารู้แล้วเรามีความอยากได้ตัวนี้แล้วมันน่าจะใช้ตัวนี้ทีเนี้ยอันนี้ข้อนี้สำคัญเหมือนกันบางคนเห็นตู้เข้ามาเปิดเลยแล้วค่อยมาถามทีหลังในกลุ่มว่าตัวนี้ดีไหมครับแต่ทีมยังไงอะไรเงี้ย แต่ถ้าหากว่าเราไม่ต้องรีบเรารอแป๊บนึงเราไปดูรีวิวเราไปดูผล test ตามช่องซึ่งช่องไทยเยอะแยะเลยนะ หรือแม้แต่ซีรีส์เลือกไม่ได้เราเลือกให้ของช่องเราเนี่ยก็พอได้แต่ข้อมูลเราจะไม่ได้ลงลึกแน่นมากคือเราไม่ได้สายแบบว่าโอ้โหลง detail ขนาดนั้นแต่เราก็ไปดูช่องที่เขา detail เยอะแล้วเอามาเล่าอีกทีหนึ่งนั่นเองนะ บางตัวเนี่ยผมจะดูก่อนว่าเออเปิดแล้วคนประจำตัวกับใช้ light cone สี่ดาวที่เราลงมาเนี่ย damage ต่างกันเปอร์เซ็นต์สูงไหมเราจะได้วางแผนถูกนะฮะ อย่างเช่นสเกิร์กใน Genshin เนี่ยพูดกลับไปถึง Genshin นิดนึง เราเห็นแล้วเฮ้ยตัวนี้มันดูรีวิวแล้วมันน่าจะต้องใช้เอ็กคอฟเฟียร์เอ็กคอฟเฟียร์ไม่ได้เปิดโอ้โหมันต้องใช้ทั้งสองตัวเลยว่ะคือสุดท้ายก็เลยข้ามหมดเลยนะ <laughs> สุดท้ายก็เลยข้ามทั้งหมดเลยนะ อย่าง Star Rail นี่คล้ายๆกันคือผมก็ดูข้อมูลก่อนนะรอรีวิวก่อนก็อย่างไพนอนอย่างเงี้ย ก็เป็นตัวที่เราเอ้ยเล็งๆว่าเฮ้ยคนจะเปิดดีหรือเปล่าเราก็รอดูก่อนนะทีนี้ก็เห็นคนรีวิวว่าเฮ้ยหนึ่งมันต้องใช้ซันเดย์ด้วย แล้วต่อให้มีซันเดย์ด้วยมันก็พอๆกับตี้น้องข้าวไม่ได้มากไปกว่านั้นเยอะอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้มีซันเดย์ด้วยอย่างเงี้ยเราเลยข้ามนั่นเองนะ ถ้าย้อนไปอีกยุคนึงอะยุค patch เลขสองอะคือตี้ที่เป็นเกี่ยวกับโทปัสอะ lakoi ข้ามหมดเลยนะเราไม่ได้มี ตัวล่าสังหารที่มันมาเล่นด้วยกันอ่ะ เราก็เลยข้ามทั้งเซตไปเลยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นข้อสามเนี่ยนอกจากดูรีวิวเนี่ยอาจจะดูแบบข้อมูลว่ามันเล่นกับใครได้ต่างๆเนี่ย เอามาพิจารณาเพิ่มเติมนั่นเองนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือเรื่องของการวางแผนทรัพยากรที่มีอยู่นั่นเองนะคือสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดตัวหลักมันดูเก่งมากแต่ว่าใน ไอ ดี เราที่ผ่านมาในอดีตอ่ะมันไม่มีตัวไหนที่เล่นคู่กับตัวนั้นได้มาก็ไม่มีประโยชน์นะอันนี้สำหรับสายฟรีเติมน้อยอย่างเราๆเนี่ยสำคัญมากๆเพราะเพชรฟรีเนี่ยมันจำกัดไม่เหมือนสายเติมสุลต่าน <laughs> เพราะฉะนั้นต่อให้โอ้โหเราอยากได้ตัวนี้มากแต่ว่ามันต้องมีอีกตัวนึงอ่ะอีกสองตัวมาเล่นคู่ด้วยอ่ะแล้วใน ไอ ดี เรายังไม่มีเลยอ่ะหรือแม้เราอยากได้ตัวนี้มากแต่ว่าเฮ้ยมันต้องทุ่มทุนเปิด light cone ห้าดาวด้วยนะแต่เรามีงบเปิดแค่ทองเดียวเราไม่ได้มีงบเปิดสองทองที่มันอาจจะหลุดเหรียญได้ด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนั้นอ่ะเราก็อาจจะจำเป็นพิจารณาที่จะต้องข้ามไปนะ Star Rail เนี่ยจริงต่อ patch มันแจกตั๋วฟรีพอประมาณ ถ้าเราวางแผนดีๆเนี่ยเก็บเพชรไว้เนี่ยเราสามารถทำหนึ่งทีมแบบจัดเต็มได้ในทุกๆสักประมาณสักสอง patch เลย ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยวางแผนตามเนี่ยทุกคนก็จะได้ตัวละครที่แบบเก่งแล้วก็วางแผนมาเปิดพอดีแล้วก็มีทีมที่อาจจะไม่ได้จัดเต็มมากแต่ทีมพร้อมอ่ะมีไฮยาซีนที่ถืออาวุธฟรีอะไรเงี้ยทริปบี้ของ lakoi เองก็ อี ศูนย์ ถืออาวุธฟรีเหมือนกัน เอเวอร์ไนท์ของเราเนี่ยก็ อี ศูนย์ เปิดอาวุธฟรีเหมือนกันแต่ทีเนี้ย lakoi จะอาจจะมีอุบัติเหตุใน patch หน้าแล้วเพราะไซรีนกำลังจะเข้ามาแล้วเราก็อวยสุดๆเหมือนกัน <laughs> อันนี้ข้อยกเว้นเฉยเลย อาจจะต้องเติมเพิ่มหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะผมว่าไซรีนนี่สวยมากจริงๆนะก็นั่นแหละอ่ะเราคือเราวางแผนมาดีแล้วเราก็ประหยัดตังค์ของเราประมาณนึงแต่ว่าถ้าเกิดมันมีตัวที่โอ้โหมันอวยมากเลยก็เป็นข้อยกเว้นเพิ่มเข้าไปได้เพราะเกมสุดท้ายก็เล่นเพื่อสนุกเนาะไม่ต้อง strict มากก็ได้นะ การวางแผนการเปิดกาชาเนี่ยก็คือหาจุดสมดุลระหว่างความชอบของเราความคุ้มค่าใน meta และเงินในกระเป๋าเรานั่นเองนะอ่าถ้าเล่นแล้วไม่ซีเรียสเรื่องการแบบเคลียร์ Abyss ดาวเต็ม เอ็ม โอ ซี ดาวเต็มเนี่ยก็เปิดตัวอวยอย่างเดียวไปก็มีความสุขแล้วแต่เกมแนวนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนนะผมว่าแบบกึ่งหนึ่งอ่ะก็น่าจะอยากเปิดตัวด้วยที่อวยด้วยและน่าจะอยากจะเคลียร์คอนเทนต์ได้ด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ลองวางแผนตามที่พูดไปดูนะแล้วก็ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างหรือบางคนที่มีวิธีคิดในการวางแผนอยู่แล้วเนี่ยก็มาแชร์กันได้นะว่าคิดยังไงนะเพิ่มเติมกันได้เพื่อเพื่อนๆในคอมเมนต์จะได้มาอ่านนั่นเองนะครับผม ทิ้งท้ายนะความอดทนสำคัญที่สุดนะในเกมนี้นะเวลาได้เพชรมาเนี่ยอย่าลั่นอย่าลั่นนะผมผมแนะนำอย่างยิ่งนะผมเห็นบางคนนะมาโพสในกลุ่มเวลาลั่นอย่างเงี้ยคืออย่าลั่นนะเปิดคือเปิดนะไม่เปิดคือไม่เปิดนะแล้วเราก็จะเล่นกาชาได้ <laughs> แบบยาวๆนะโอเควันนี้ลาก่อยก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบถึงตอนนี้นะแล้วก็ขอลาไปก่อนอยากฟัง topic ไหนจะลาก่อยเองก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย